สวัสดีค่ะเพื่อนร่วมทางทางจิตวิญญาณทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Message นะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อ กระบวนการการปลุกจิตวิญญาณ อาการและขั้นตอนการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณนะคะ การตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณมักจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาที่เราคาดหวังน้อยที่สุด บางคนบอกว่ากระบวนการปลุกจิตวิญญาณนั้นลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงชีวิตจนพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม หลายคนผ่านประสบการณ์เปลี่ยนแปลงนี้ โดยไม่รู้ตัวหรือเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่นก็ได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีประโยชน์ที่จะทราบขั้นตอนแล้วก็สัญญาณของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เพื่อขอความช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับกระบวนการปลุกจิตวิญญาณ รวมถึงสาเหตุ ขั้นตอน สัญญาณ นานแค่ไหน และจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการปลุกจิตวิญญาณของคุณแล้วค่ะ การตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณคืออะไร ผู้คนมักอ้างถึงการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณว่าเป็นการตระหนักรู้ที่ยิ่งใหญ่ หรือสภาวะการตรัสรู้ เป็นกระบวนการที่คุณตื่นขึ้นเพื่อชีวิตของคุณอย่างแท้จริง คำถามมากมายจะเกิดขึ้น และคุณจะได้รับรู้ความรู้สึกชีวิตที่มีอะไรมากกว่าที่คุณเคยคิด การตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ เป็นประสบการณ์ทางปรัชญาที่ลึกซึ้ง และบ่อยครั้งที่การตื่นขึ้นถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเราเกิดขึ้น เป็นการตื่นขึ้นของความเป็นจริงที่อยู่นอกเหนืออัตตาของเรา ซึ่งเราตระหนักว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน กระบวนการปลุกจิตวิญญาณนั้นซับซ้อน สับสน และท้าทาย แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่สวยงามเช่นกัน มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางของการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลและจิตสำนึกที่สูงขึ้น สาเหตุของการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ กระบวนการปลุกจิตวิญญาณมักเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ และหลายสิ่งหลายอย่างอาจทำให้เกิดการตื่นขึ้นได้ เหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตมักจะกระตุ้นกระบวนการ แต่ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ช้าและละเอียดอ่อน สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณก็คือ ประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ เหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงชีวิต เช่น ความตาย การเกิด การหย่าร้าง หรือการเจ็บป่วยที่รุนแรง ประสบการณ์ใกล้ตาย วิกฤตส่วนตัว การรับรู้อย่างมีสติ เช่น ผ่านการทำสมาธิ สติ การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล หรือการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ 5 ขั้นตอนของการปลุกจิตวิญญาณ เนื่องจากการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ เป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล จึงยากที่จะบอกได้อย่างชัดเจนว่า ขั้นตอนในกระบวนการคืออะไร อย่างไรก็ตาม ขั้นตอนที่พบบ่อยที่สุด ซึ่งสามารถช่วยให้คุณทราบกระบวนการได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเริ่มต้นนะคะ ขั้นตอนแรกมักจะเริ่มต้นด้วยการค้นหาสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า สิ่งนี้มักเกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีความสุข สับสน และหดหู่ คำถามมากมายจะเกิดขึ้นกับคุณว่าคุณเป็นใคร และจุดประสงค์ของชีวิตในชีวิตของคุณคืออะไร ขั้นตอนที่ 2 ค้นหาคำตอบ ที่นี่คุณจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองของคุณในการค้นหาคำตอบที่คุณขาดหายไป ยังคงเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ครั้งใหญ่ที่คุณเริ่มคิดใหม่ ทุกสิ่งที่คุณได้รับการสอน และอาจรู้สึกว่าทุกสิ่งที่คุณรู้เป็นเรื่องโกหก มุมมองใหม่เกี่ยวกับชีวิตได้เกิดขึ้นแล้ว ขั้นตอนที่ 3 คำตอบภายใน ในขั้นตอนที่ 3 นี้ คุณเริ่มมองหาคำตอบภายในตัวคุณ คุณจะสัมผัสได้ถึงความอยากรู้และอยากจะเติบโตและเรียนรู้เพิ่มเติม การค้นหาว่าคุณเป็นใคร และจุดประสงค์ในชีวิตของคุณคืออะไร จะเป็นส่วนสำคัญของขั้นตอนนี้ค่ะ ความสนใจและค่านิยมของคุณจะเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยสนใจ คุณจะไม่ทำอีกต่อไป คุณอาจจะเคร่งศาสนาหรือจิตวิญญาณมากขึ้นในการค้นหาคำตอบภายในตัวคุณเอง ขั้นตอนที่ 4 คุณคนใหม่ ไม่มีการปิดบังว่ากระบวนการปลุกจิตวิญญาณนั้นเจ็บปวด การเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เก่าเป็นคุณคนใหม่ คุณสามารถแข็งแกร่งได้ แต่อย่างไรก็ตาม ความเจ็บปวดนี้เป็นเพียงชั่วคราว ผลักดันความเจ็บปวดไปเรื่อยๆ ในขณะที่คุณเติบโตขึ้น ในไม่ช้า คุณจะเห็นว่ารูปแบบเก่ากำลังจะละลาย เมื่อคุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกมีความสุข มีความหวัง และตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขั้นตอนที่ 5 การจัดตำแหน่งทางจิตวิญญาณ การจัดตำแหน่งทางจิตวิญญาณเป็นขั้นตอนสุดท้าย และเป้าหมายสูงสุดของการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ เป็นแนวร่วมกับตัวตนของคุณและจักรวาล นี่อาจจะเป็นการเดินทางตลอดชีวิตของคุณก็เป็นได้ เมื่อคุณบรรลุการจัดตำแหน่งทางจิตวิญญาณ คุณจะเริ่มเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงและสงบสุขมากขึ้น มุมมองเกี่ยวกับชีวิตที่คุณเคยมีเปลี่ยนไป จากฉันเป็นคุณ คุณอาจจะรู้สึกพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณ หรือแบบอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ในการเดินทางของพวกเขาด้วยเช่นกันนะคะ 28 อาการและสัญญาณการปลุกจิตวิญญาณที่สำคัญ หลายคนผ่านการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณโดยไม่รู้ตัว เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดและอึดอัดมาก แต่สามารถเข้าใจผิดได้ง่าย เนื่องจากกระบวนการการปลุกจิตวิญญาณนั้นแตกต่างกันสำหรับทุกคน สัญญาณและอาการก็จะเป็นเช่นนั้น มีอาการต่างๆมากมาย ซึ่งไม่เพียงแต่ทางอารมณ์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตใจและร่างกายด้วย และนี่ก็คือ 28 อาการที่พบบ่อยที่สุดของกระบวนการการปลุกจิตวิญญาณนะคะ ข้อ 1 คุณเริ่มอยากมีจุดประสงค์ในชีวิต นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ คุณเริ่มกระหายจุดประสงค์ในชีวิต แต่คุณยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ข้อ 2 คุณรู้สึกแตกต่าง ความรู้สึกว่าคุณแตกต่าง ชีวิตของคุณ ความรู้สึกใหม่ และการเปลี่ยนแปลง และคุณได้ทิ้งตัวตนเก่าไว้ข้างหลังของคุณ ข้อ 3 คุณรู้สึกหลงทางและโดดเดี่ยว อาการนี้สร้างความประหลาดใจให้กับคน หลายคนที่ก่อนหน้านี้มองว่าตัวเองเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายและมุ่งมั่น คุณรู้สึกหลงทาง ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลอีกต่อไป และคุณค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ข้อ 4 คุณเห็นคนส่วนใหญ่ไม่มีความสุข เมื่อคุณปลุกความเห็นอกเห็นใจของคุณ คุณจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเกี่ยวกับการเริ่มสังเกตว่าผู้คนไม่มีความสุข และคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือพวกเขา ข้อ 5 คุณกลายเป็นผู้เรียนรู้ที่รวดเร็ว คุณผ่านการเรียนรู้และการแก้ปัญหาส่วนตัวมาอย่างมากมายในอดีต ด้วยความรู้สึกว่าคุณเข้าใจมันอย่างรวดเร็วและง่ายดายมากขึ้น หลังจากที่คุณปลุกจิตวิญญาณของคุณ ข้อ 6 คุณสังเกตเห็นการ synchronize มากขึ้น การ synchronize คือจักรวาลที่สื่อสารกับคุณ คุณอาจจะสังเกตมันเห็นในรูปแบบของตัวเลข ข้อความ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ให้ความสนใจ และมันจะนำทางคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง และช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีที่สุดสำหรับเส้นทางของคุณเอง ข้อ 7 รูปแบบการนอนหลับของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป คุณรู้สึกกระสับกระส่าย และเริ่มตื่น 2-3 ครั้งทุกคืน นอกจากนี้รู้สึกเหนื่อยหลังจากตื่นนอน และง่วงนอนเป็นครั้งคราวในระหว่างวัน ข้อ 8 คุณอ่อนไหวมากขึ้น คุณพบว่าตัวเองร้องไห้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ รู้สึกโกรธหรือเศร้าอย่างกระทันหัน ด้วยการยั่วยุเล็กน้อย รู้สึกเศร้าในแบบที่คุณไม่คุ้นเคย และรู้สึกมีความสุขมาก มันเป็นรถไฟเหาะแห่งอารมณ์ ที่อาจจะมีความรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณอาจจะขึ้นขึ้นลงๆในช่วงนี้ ข้อ 9 คุณต้องการทำให้โลกดีขึ้น ความปรารถนาที่จะเรียนรู้ ทำความเข้าใจ และทำงานไม่เพียงแต่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้อื่นอีกด้วย ข้อ 10 ความเมตตาของคุณจะเติบโตขึ้น คุณเริ่มใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติและคนอื่นๆ ความเห็นอกเห็นใจและความรักจะเท่าเทียมกัน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ สัญชาติ หรือวัฒนธรรม ข้อ 11 คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณของคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้น และคุณเริ่มไว้ใจ วางใจ และดูว่ามันจะพาพวกคุณไปที่ไหน ข้อ 12 ความฝันของคุณจะสดใสขึ้น บางครั้งความฝันก็อาจจะเป็นความจริง จนคุณต้องตื่นมาและสับสนว่าสิ่งไหนคือความฝัน สิ่งไหนคือความจริง คุณอาจจะประสบกับความฝันที่ชัดเจนในที่ที่คุณควบคุมไม่ได้ ความฝันมากมายอาจจะลึกลับ หรือมีข้อมูลสำคัญสำหรับคุณ ข้อที่ 13 คุณมีการควบคุมตัวเองมากขึ้น คุณเริ่มสังเกตว่าสิ่งเลวร้ายใดๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องป้องกันหรือกันมันไว้ และเลือกเฉพาะเส้นทางที่ถูกต้อง โดยอาศัยภูมิปัญญาที่เหมาะสม และวิจารณญาณที่ดี 14 คุณเริ่มทำลายรูปแบบเดิมๆ ความปรารถนาที่จะฉีกตัวเองออกจากรูปแบบที่ไม่ดีต่อสุขภาพ งานที่คุณเกลียด วิถีชีวิตที่ทำลายล้างความสุขของคุณ และคนหรือสถานการณ์ที่เป็นพิษกับคุณ ข้อที่ 15 คุณรู้สึกสร้างสรรค์มากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ ความคิด ดนตรี และแรงบันดาลใจ และการสร้างสรรค์อื่นๆ จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 16 คุณอยากจะเป็นตัวเอง คุณเข้าใจว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะแสวงหาและพูดความจริงของคุณ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณที่คุณจะเป็นตัวเองมากขึ้นในเวลานี้ ข้อที่ 17 คุณกระหายการสนทนาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การพูดคุยแบบตื้นๆ หรือแบบเดิมๆ ดราม่า การนินทาต่างๆ เป็นสิ่งที่คุณอยากจะหลีกเลี่ยง และคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดและเบื่อมาก เมื่อมีคนพยายามพูดคุยเรื่องนี้กับคุณ คุณต้องการพูดคุยเกี่ยวกับความเห็นอกเห็นใจ ชีวิต และการช่วยให้ผู้อื่นบรรลุตัวตนที่ดีที่สุดของเขา ข้อที่ 18 คุณเริ่มจำได้ ความทรงจำอาจจะผุดขึ้นมาในช่วงเวลานี้ ความทรงจำของร่างกาย ความทรงจำที่ถูกกดขี่ ภาพชีวิตในอดีต หรือชีวิตคู่ขนานของคุณ ข้อที่ 19 นิสัยการกินของคุณอาจจะเปลี่ยนไป ความอยากอาหารแปลกๆ และการเลือกอาหารแปลกๆ อาจจะดึงดูดคุณในช่วงนี้ บางคนพบว่าพวกเขาไม่หิวเหมือนเมื่อก่อน หรือมีการเปลี่ยนแปลงการกิน หรืออยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ข้อที่ 20 คุณพบการแพ้อาหาร เมื่อคุณมีจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น คุณจะอ่อนไหวต่อทุกสิ่งรอบตัวคุณมากขึ้น ร่างกายของคุณจะบอกคุณว่าอะไรไม่สามารถทนทานอีกต่อไปได้ ราวกับว่าร่างกายของคุณกำลังกำจัดสิ่งที่ไม่ให้บริการของคุณอีกต่อไป สิ่งที่เป็นพิษต่อร่างกายคุณ สิ่งที่ร่างกายคุณไม่ต้องการ มันจะส่งสัญญาณออกมาให้คุณได้เห็นในช่วงนี้ ข้อที่ 21 ประสาทสัมผัสของคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้น รสนิยม การมองเห็น การได้ยิน กลิ่น การสัมผัสของคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้น คุณอาจจะเห็นรูปทรงเลขาคณิต หรือสี และภาพ ข้อที่ 22 คุณประสบกับการเปลี่ยนแปลงในพลังงานของคุณ พลังงานที่รุนแรงที่อยากจะทำให้คุณกระโดดออกจากเตียง และเริ่มต้นวันใหม่ ตามด้วยช่วงเวลาที่มีพลังงานน้อยและอ่อนเพลีย ข้อที่ 23 คุณรู้สึกสับสนทางอารมณ์และจิตใจ ความรู้สึกที่คุณต้องการทำให้สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณเป็นระเบียบมากขึ้น เนื่องจากชีวิตของคุณรู้สึกยุ่งเหยิงและวุ่นวาย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้นได้ ข้อที่ 23 คุณรู้สึกกลมกลืนกับฤดูกาลและวัฏจักร คุณคุ้นเคยกับฤดูกาล ระยะของดวงจันทร์ และวัฏจักรของธรรมชาติมากขึ้น และรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับโลกใบนี้ ข้อที่ 25 คุณสัมผัสได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งและทุกคน บางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้น เป็นประสบการณ์โดยตรงของทั้งคนที่คุณช่วยเหลือ ความท่วมท้นด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความรักตลอดชีวิต ข้อที่ 26 คุณรู้สึกเวียนหัว อาการวิงเวียนศีรษะอาจจะเกิดขึ้นได้ บางทีคุณอาจจะเพิ่งเคลียร์ปัญหาทางอารมณ์ที่สำคัญ และร่างกายของคุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่เบากว่าของคุณ ข้อที่ 27 คุณอยากจะเข้าใจว่าคุณเป็นใครจริงๆ คำถามมากมายเกี่ยวกับตัวคุณ และทำไมคุณถึงมาที่นี่ คุณใช้เวลามากในการทำความรู้จักตัวเอง และเป็นผลการตระหนักรู้ในการพัฒนาตนเองมากขึ้น ข้อที่ 28 คุณเห็นว่าผู้คนหรือพวกเขาเป็นใคร คุณเริ่มเห็นสีที่แท้จริงของผู้คน เมื่อคุณอ่อนไหวต่อความถูกต้องมากขึ้น ทั้งเป็นคนแปลกหน้าและคนใกล้ชิด การตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณจะอยู่ได้นานแค่ไหน ไม่มีกรอบเวลาว่าการกระบวนการการปลุกจิตวิญญาณจะใช้เวลานานแค่ไหน เมื่อเห็นว่ากระบวนการการปลุกจิตวิญญาณนั้นไม่เหมือนใครสำหรับทุกคน กรอบเวลาก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับความเต็มใจของคุณ การพัฒนาจิตสำนึกของคุณ และความก้าวหน้าของคุณ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อกระบวนการการปลุกจิตวิญญาณเริ่มต้นขึ้นแล้ว ก็ไม่มีทางหวนกลับ จะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่สิ่งสำคัญก็คือ ต้องยึดติดกับเส้นทางที่ถูกต้อง อาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการไปถึงระดับที่สูงขึ้นของจิตสำนึก แต่ก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ คำถามต่อมาก็คือจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ การตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณมักจะเป็นกระบวนการต่อเนื่องสำหรับบุคคลส่วนใหญ่ และความเข้มข้นของประสบการณ์อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่สิ่งสำคัญก็คือจะต้องตระหนักว่าความเข้มข้นเริ่มต้นของการตื่นขึ้นอาจจะจางหายไปเมื่อเวลาผ่านไป และการเดินทางสามารถละเอียดอ่อน และรวมเข้ากับชีวิตประจำวันได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเมื่อว่าความเข้มข้นจะเปลี่ยนไป ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของการตื่นขึ้นยังคงคลี่คลายต่อไป สำหรับหลายๆคน การตื่นขึ้นครั้งแรกอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในจิตสำนึก ประสบการณ์อาจจะเข้มข้นมากขึ้น พร้อมด้วยข้อมูลเชิงลึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น การเปิดเผยและความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า หรือการเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่ง หลังจากประสบการณ์สูงสุดในการตื่นขึ้นครั้งแรก เป็นเรื่องปกติที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการรวม การรักษาเสถียรภาพ ระยะนี้เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูลเชิงลึก และการตระหนักรู้เข้ากับชีวิตประจำวัน และสร้างรากฐานใหม่สำหรับการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณในช่วงนี้ ความรุนแรงของการตื่นขึ้นอาจจะลดลง และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนั้นยังคงดำเนินต่อไปในแง่มุมต่างๆในชีวิตของคุณ ในขณะที่ประสบการณ์สูงสุดเริ่มต้น และอาจจะจางหายไป กระบวนการต่อเนื่องของการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณยังคงอยู่ มันกลายเป็นการเดินอย่างต่อเนื่องของการค้นพบตัวเอง การเติบโต และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เส้นทางแห่งการตื่นขึ้น อาจจะนำไปสู่ข้อมูลเชิงลึก ความท้าทาย และโอกาสในการเติบโตเพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญก็คือ ต้องเข้าใกล้การเดินทางนี้ด้วยความอดทน ความเห็นอกเห็นใจในตัวเอง และการเปิดกว้างต่อธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของกระบวนการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณนี้นะคะ หากคุณฟังมาถึงจุดนี้ อยากจะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีวันที่สดใสนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ